สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ข่าวด่วนภาคดึกค่ะ ลือสะพัด เพื่อไทยให้เวลาพรรคภูมิใจไทยตัดสินใจ 48 ชั่วโมงหรือ 2 วัน จะเป็นพรรคฝ่ายค้านหรือจะร่วมรัฐบาล จั่วหัวข่าวแบบนี้แน่นอนเลยค่ะ เพราะประเด็นสำคัญก็คือคุณอนุทินได้ออกมาแถลงผ่านสื่อนะฮะบอกว่าถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยปรับตนเองออกจาก กระทรวงมหาดไทย พรรคภูมิใจไทยก็จะขอไปเป็น ฝ่ายค้าน นะฮะ หลังจากที่แกนนำพรรคเพื่อไทยแล้วก็นายกนะคะ ปล่อยให้เวลา <laughs> ผ่านไป 2 วันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของเคลียร์เรื่องงานด่วนที่สำคัญ หรือ คือตรงๆก็คือด้วยภาระงานที่ยุ่งนายกไม่ได้ มีการประชุมกันกับ แกนนำหรือว่าประชุมในพรรคนะคะ ก็เพิ่งมีโอกาสนะคะ นายกก็คงต้องการที่จะให้เกียรติทางพรรคนะคะแล้วก็ให้เกียรติกับ ที่ปรึกษาหรือว่าแกนนำพรรคอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ตามความเข้าใจของดิฉันนะคะเพราะว่านายกก็ พูดกับมวลชนแบบไม่ได้ปิดบังแต่ก็ไม่ได้เปิดเผย คือให้ตีใจความก็คือตอนนี้ยังไม่ได้ ปรับรัฐมนตรีก็คือยังไม่ได้ปรับจริงๆค่ะ นะคะแต่ ข่าวลือสะพัดออกมาแล้วค่ะ ในวันนี้ 17 มิถุนายนนะคะเวลา 15 นาฬิกานะคะมีการเปิดเผยว่าเวลานี้นะคะ ท่านนายก พรรคเพื่อไทยนี้ได้แจ้งไปยังคุณอนุทินนะคะ ว่าพรรคเพื่อไทยนี้ได้ตัดสินใจที่จะปรับครม.แล้วก็ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย พรรคเพื่อไทยจะเอามาบริหารดูแลเอง โดย ยินดีที่จะ ให้โควต้าหรือว่าให้สิทธิ์นะ หนึ่งกระทรวงเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็จะให้อยู่2กระทรวงเป็นการทดแทนหรือ ยังไงก็ตามค่ะ หมายถึงว่าแม้เอามา1กระทรวงแต่ก็จะ ให้พรรคเพื่อไทยมี การทำงานเพิ่มขึ้นอยู่2กระทรวง ก็คือกระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งนั่นก็คือ รัฐมนตรี สำนักนายกค่ะ เป็น2กระทรวง ที่จะให้นะคะ โดยงานนี้นะคะ พรรคได้ยืนกรานว่า มันมีความจำเป็นที่จะต้องปรับตามนี้นะคะแล้วก็เอาพรรคมาบริหารเอาประธานด้วยเอากระทรวงมหาดไทยมาบริหาร ให้เวลาคุณอนุทินหรือพรรคภูมิใจไทย ตัดสินใจแล้วก็ให้คำตอบ ภายใน 2 วันคือ 48 ชั่วโมง พรรคเพื่อไทยจะรอดูเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 19 หรือว่าบ่าย 3 ของวันพฤหัสที่ 19 มิถุนายน 2568 ว่าพรรคภูมิใจไทยจะยินดีร่วมรัฐบาลต่อโดยมาบริหารกระทรวงสาธารณสุขและ รัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีโดยพรรคเพื่อไทยจะบริหาร กระทรวงมหาดไทย ถ้าโอเคตามนี้ก็ ร่วมรัฐบาลทำงานกันต่อไป แต่ถ้าหากว่าไม่ ยอมรับเงื่อนไขนี้ และอยากจะ ทำงานในตำแหน่งมหาดไทยมันก็เป็นไปไม่ได้นะ คือจะไปเป็นฝ่ายค้านตามที่ประกาศก็ตามใจแต่ก็ให้เวลาคิด2 วัน จะร่วมรัฐบาลในโดยมีกระทรวง2กระทรวง คือสาธารณสุขกับรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี สถานการณ์การเมืองและเรื่องต่างๆเข้มงวดเข้ามาทั้งการเมืองในประเทศและต่างประเทศนะคะ เป็นอย่างไรเราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมติดตามต่อไปสวัสดีค่ะ